เรื่องราวของแอนดริวค่ะซุ่มปลูกต้นรักมานานร่วมปีพลอยกับแอนดริวเซอร์ไพรส์วงการมากๆวันนี้จะพาทุกคนมาติดตามเรื่องราวของสาวพลอยเฌอมาลย์และแอนดริวค่ะทำเอาเซอร์ไพรส์ทั้งวงการเลยเมื่อความสัมพันธ์ทั้งคู่เป็นแบบนี้ค่ะรู้จักคุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างดีนะคะทั้งทางด้านของสาวพลอยและหนุ่มแอนดริวค่ะ งานนี้เมื่อมีโอกาสได้พูดถึงเจ้าตัวก็การันตีในเรื่องของความสามารถเลยรวมถึงสาวพลอยเองก็ไม่ธรรมดาวันนี้เรากำลังจะพาทุกท่านเองมาชมดาราที่เป็นขวัญใจของคนไทยหลายๆคนสำหรับเจ้าตัวแล้วนั้นนะคะก่อนหน้าเองเนี่ยก็ห่างหายไปจากวงการแล้วค่ะแล้วก็ถูกจับตามองความสัมพันธ์มีข่าวแว่วๆมาว่าทั้งคู่เนี่ยไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยครั้งกับสาวพลอย โดยสาวพลอยก็ออกมาตอบแล้วว่าสำหรับเจ้าตัวนั้นโสด 100% เมื่อสาวพลอยสิ้นสุดการตอบเสร็จปุ๊บพิธีกรก็นำรูปภาพที่เธอนั้นสวมบิกินี่สีชมพูขึ้นมาให้ชมกันทำเอาทางด้านหนุ่มแอนดริวก็ถึงกับเอ่ยปากมาว่าถ่ายขนาดนี้เลยเหรอก็ไม่จำเป็นจะต้องแต่งแบบนี้เซ็กซี่แล้วแหละสาวพลอยก็ตอบว่างานขายขนาดถ่ายขนาดนี้เนี่ยยังไม่มีใครมาจีบเลยแอนดริวก็พูดว่านี่แสดงว่ายังไม่รู้ตัวหรอกเหรอว่าจีบอยู่ทุกวันทำไมไม่รู้ตัวบ้าง คำพูดของหนุ่มแอนดริวทำเอาแฟนๆนั้นก็กรี๊ดกันลั่นเลยทีเดียวล่ะค่ะ